สวัสดี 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 สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับผม คือวันนี้ผมมีข่าวร้ายจะบอกคนดูทุกคนเลยว่า คือผมเนี่ย อัดหน้าจอมา หลายแอปแล้วฮะ ผมยังเจอแอปที่ไม่สามารถ อัดให้มันชัดได้ เลยสักแอปหนึ่งฮะ แล้วก็พยายามอัด ให้มันเสถียรที่สุด ไม่ไม่ค่อยขาดช่วงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มาลองอัดอีกแอปหนึ่งตอนนี้ก็คือใช้อีกแอปหนึ่งในการอัดหน้าจอนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ชัดเลย เสียงหายด้วยฮะ footage นี้คือข่าวร้ายเลยก็คือเสียงหาย เสียงตัวเกม หาย เสียงพูด เสียง commu ที่ผมได้พูดคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย ก็หาย วันนี้ footage มันมีแต่อะไรตลกตลกอ่ะ ผมเสียดายมากเลยที่คนดูไม่ได้ดูไม่ได้เห็นไปพร้อมกับผมนะ แย่มากเลย footage ช่วงแรกก็จะเป็นเหมือนกับผมพาคนดูไปพากเล่นแล้วกันฮะ คือไปดูเหมือนเล่านิทานให้ฟังอะไรประมาณนั้นฮะ ก็เดี๋ยวจะมีการเล่าเรื่องต่างๆที่ทำไปแบบไวๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมากลับมาใช้แอปในการอัดตัวเดิมที่มันสามารถ ได้ยินเสียงต่างๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการปล้นครั้งแรกหลังจากที่ได้อาวุธมา วู้ ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยนะจริงๆ ได้ลองสักทีหนึ่งมีดเราได้ล่ำได้เฉิดละ มีคนมาไม่สนใจครับช็อตนี้ปล้นก่อนไม่มีตังค์ปิด ฮึม เอาเดี๋ยวหนูเองจะลงมาปะล่ะ อ่าขึ้นรถกลับไปขึ้นรถกลับไปเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เล่นไม่ได้แล้วนะจ๊ะมาเล่นไม่ได้แล้วนะ จริงๆเล่นได้นะฮะเพราะว่าตู้ไฟยังไม่ได้ซ่อม <laughs> ปล้นต่อครับปล้นต่อ โอ้โห ทำมีดมาเพื่อปล้นเงิน ศูนย์จุดห้า แล้วปล้นไม่ได้ด้วย โอ้ย เสียใจจัด เอ้าแล้วจกไม่ได้ ช็อตนี้ผมจกไม่ได้นะฮะคุณดูคือช็อตเนี้ยผมลืมไปว่าผมไม่มีที่ซ่อมผมก็เลยเดินไปถามพี่ผู้หญิงคนนี้ว่า ถ้าผมไม่มีที่ซ่อมเนี่ยคือผมออกได้เลยไหม แล้วพี่ผู้หญิงก็บอกว่า ไม่ได้ค่ะต้องเล่นให้จบเลยนะคะโอเคผมก็เลยตั้งตามน้ำไปฮะ ผมก็เลยถามใหม่อีกรอบพี่ผู้ชายเผื่อเพื่อความมั่นใจนะฮะว่าเล่นได้ไหมพี่ผู้ชายบอกต้องเล่นให้จบครับพี่ อ่าแล้วก็ตีเลยผมก็เดินหลบเดินหลบ แอบแล้วแอบอีกหนีแล้วหนีอีกโดนทุกดอกเลยที่เขาตีมา เขาเคาะกำแพง เขาตีคนตีหลังตีหลัง ตีหัวแตกเรียบร้อย แหมถ้าเรามีกล่องซ่อมนะป่านนี้เราคงได้ไปแล้วล่ะฮะรูปนี้ เสียดายจัด พอหลังจากตายฟื้นขึ้นมาผมก็ ไปซื้อ เอ ดี ที่พี่ชายคนหนึ่งฮะ footage อาจจะแปลกๆหน่อยนะมันไม่มีเสียงคนที่ผมคุยคุยด้วยนะ พี่ชายล่ะพี่ชายล่ะผมขอซื้อ เอ ดี ต่ออันหนึ่งได้ไหมพี่ ผมซื้อ เอ ดี พี่ต่ออันหนึ่งได้ไหม ไอ ดี เอ่อสามแปดห้าศูนย์ครับพี่เรียกอะไร มันอันเท่าไหร่อ่ะ ขอบคุณครับ หลังจากนี้ผมก็ได้เข้าเล่นกิจกรรม เอ่อ Brawl Battle นะฮะ ก็คือตีนัวเนาะ รอบที่แล้ว Brawl Battle มันบั๊กใช่ไหมฮะ ที่ตีหลายตัวก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ย แต่รอบนี้ขึ้นได้ปกติเลยฮะ ทุกอย่างคือปกติทุกอย่างเลยนะ แต่ผลสุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะ ผมฟรี ตีใครไม่ตาย ฮึบ โอ้ย จะตาย จะตาย ตาย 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 โดนเยืออีโม โอ้ย ไม่อีโม เอ้ย โอ้ย เอ้ย เออ อีโม โอ้ย ไม่อีโม เออ ตาย ก็คือหลังจากนั้นผมก็มาตกปลาม่วงต่อนะครับ จากการคุยคอมมูข้างหน้าคลิปตอนเปิดคลิปนะฮะ ก็เห็นอยู่ว่าผมได้ทำการคุยคอมมูสนุกสนานมากมาย แต่ว่าผมไม่ได้ ไม่มีเสียงอยากให้ฟังมากเลยจริงๆ ผมก็เลยมาตกปลาเขาแนะนำให้มาตกปลาม่วง แล้วก็เก็บดอกไม้แล้วทำยาพิษขาย ซึ่งผมก็ยังทำไม่เป็นหรอกฮะ ผมก็เลยมาฝึกตกปลาม่วงดูก่อน เพื่อที่จะได้หัด อะไรอย่างนี้นะฮะ หัดให้มันตกปลาให้เป็นอ่ะ อาจจะไม่ตกให้เต็มตัวหรอก แต่แค่มาฝึกให้มันเป็นเฉยๆ เราจะได้ไป ตกปลาได้ในอาบูในอนาคตที่กำลังจะเข้ามานะฮะ ระหว่างผมตกปลาอยู่ก็มีกิจกรรมวัวขึ้นมานะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราลองไปเล่นกิจกรรมวัวดูก่อนขำๆ แก้เบื่อนู่นนี่นั่นฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีชอบเป้าหมายในชีวิตสักเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะไปเล่นนู่นนี่นั่นนี่ กิจกรรมอะไรมาก็จะเล่นทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็พยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเราจะได้ชินกับสคริปต์ที่นี้สักทีหนึ่ง หลังจากเสร็จจากกิจกรรมวัวก็ไป กินไอติมต่อนะฮะ ตอนแรกว่าจะตกปลาต่อนั่นแหละ แต่คิดไปคิดมาเข้าเมืองดีกว่า เราน่าจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ อันนี้เราค่อนข้างเข้าใจวิธีการตกปลาแล้ว ก็คิดว่าง่ายมากสำหรับผม ไม่ใช่เรื่องยากจัดไป เอาล่ะ ไว้กินเบียร์ดีกว่า เฮ้ย อ้าว ตู้ปรับไม่เปิด กินได้ไหม ไม่ได้ ลองตรงนี้สิ ตรงนี้ก็ไม่ได้ อ่ะ มันไม่กิน อ้อ มีคนบอกผมว่าเราสามารถไปกินข้างหลังผับได้นะฮะ ขึ้นไปกินบนดาดฟ้าให้ตรงกับห้องผับ มันก็จะสามารถกินได้ แต่ผมก็ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ คนดูสามารถเตือนผมได้นะครับ ถ้าผมทำผิด หรือว่าไม่ควรทำยังไงก็บอกได้เลยนะครับ คือไม่มั่นใจเหมือนกันไง ก็เลยก็ไม่รู้ แต่ถ้ามันทำได้ก็จะลองทำดูฮะ ถ้าผิดก็ขอแค่บอกนะฮะ หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปโรงพยาบาลนะฮะ ไปซื้อ bandage ทิ้งไว้ก่อน เผื่อเราจะได้เล่น loop เราจะได้ไม่ต้องเติมของบ่อยๆนะฮะ อ่า หลังจากที่ผมกลับมาจากพักนะฮะ ก็ออกจาก เอ เอฟ เค มานะครับ ไปเบิกรถ คือตั้งใจว่าจะไปเก็บของในตัวให้หมดนะฮะ ที่เลเวลล่างนะครับ ก็จะเป็นการ craft ของ craft นู่น craft นี่จนเสร็จสรรพนะฮะ หลังจากที่เก็บของเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปตีไวเบเนียม อันนี้คือมูลค่าที่เราขายของแล้วได้ใช้ได้ใช้จริงๆนะ เฮ้บ แตก โอ้ย ห้าหมื่นห้า หลังจากที่เราตีไวเบแตกนะครับ ก็เราจะมาตีเบ็ดตกปลากันต่อนะฮะ แตกแล้วต้องแตกให้สุดครับ ดูซิว่ามันจะแตกไปถึงเวลเท่าไหร่ ของเราจะมีพอถึงตีได้เวลเท่าไหร่แหละแค่นั้นเอง มาลองดูกัน มา อู้หูติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าฮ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 ่ามาต่อดีกว่าครับผมมันมีเจ็ดอยู่ครับ เปิดให้หมดเลยครับ ลงเหล็กอ่ะ เฮ้อ ต่อครับ เวลสามครับ อ่ามาทีที่สอง เออ ชีวิตดีๆที่ลงตัวหมด ไม่ยอมแพ้ฮะ หลังจากที่ตีไม่ติดผมก็ได้ขึ้นรถไปซื้อเหล็กต่อที่เลเวลล่างนะฮะ เพื่อจะมาตีต่อนี่แหละ ตีให้มันติดให้ได้เยอะที่สุดจนกว่าเจ็ดผมจะหมดนั่นแหละ พอมาถึงเลเวลล่างผมก็ได้มาซื้อเหล็กต่อจากพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ก็เขามีพอดีชุดที่ผมจะสามารถตีได้พอดีฮะ ก็เลยซื้อต่อเข้ามามา เสียเงินมันก็ต้องได้ของสิวะ เอาเงินแลก เอาเงินแลกของก็ต้องงี้แหละ ไป ลุย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอบนี้ติดชัวร์ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมั่นใจได้เลยฮะความรู้สึกมันบอก ไป อืมเป็นไงแล้ว สี่ต่อ อ้าวเป็นไงแล้ว ธรรมดาที่ไหนละจ๊ะ หลังจากตีเบ็ดเสร็จก็มาฉลองด้วยการเล่นหลูไฟสักหน่อยหนึ่งนะฮะไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้ครับไม่น่า คนมันยังไม่มามีแค่คนเดียว มาจะรอดหรือจะร่วงดูกัน ไม่กี่คน เข้ามาคนเดียวแน่นอน นั่นไงมีคนเดียว ไปไหนจ้ามานี่เร็วเออ หุยหลบได้ เออ ยกโอ้ยโอ้ยติดเหล็ก อืมตีไม่โดน ออกไปข้างนอกพี่ออกไปข้างนอกเอ้าเขาซ่อมเฉยเลย อ้าวล้มตรงนี้สวยดิสามร้อย โป๊ะไอ้โดนได้ไงวะน่ะ <laughs> โทษนะพี่ชายผมก็ไม่รู้ว่าผมตีโดนได้ไงเหมือนกันโอ้ยนี่ก็ซ่อมยากซะเหลือเกิน มา ฮ่า เอาล่ะขอลองปล้นหน่อยดิขอลองปล้นหน่อยจ้า อ่าฮะ โอ้ผมเสียดาย footage ตรงนี้มากเลยอ่ะ ผมคุยกับพี่ชายตลกมากอ่ะจริงๆเสียดายจัด ไม่น่าเลยไม่น่าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมจะกลับไปใช้ตัวเดิมตัวแรกก่อนหน้านี้แล้วฮะโอ้ผมอัดกับโปรแกรมวันนี้ไม่ไหวว่ะ ผิดหวังฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเสถียรขึ้นเยอะแต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงเนาะหรือว่าก็จะไปลองหาวิธีตั้งค่าให้มันมีเสียงก่อนแล้วกัน โอ้รู้สึกเสียดายมากนะเศร้าจริงอันนี้เศร้าจริงช็อตเนี่ย หลังจากเสร็จจากทุกอย่างมาผมก็คิดว่าผมน่าจะมาตกปลาม่วงให้มันครบ ดีกว่าน่าจะ มีประโยชน์กว่าแล้วฮะตอนนี้คือจะไม่ค่อยเที่ยวเล่นแล้วฮะ จะมาเริ่มหาเงินกันจริงๆจังๆละ ระหว่างที่ผมตกปลาอยู่ผมเห็นคนขับเรือออกไปนอกฝั่งเยอะมากฮะ ออกไปเยอะมากจริงๆ ผมก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไร จน มาคิดได้ว่าวันเนี้ยมันมีออบลู เขาออกตามหาออบลูกันเริ่มเหมือนจะมีคนเจอแล้วด้วยครับ มีคนโพสต์ในทวิตแล้วด้วยว่าเจอออบลูอะไรเงี้ย ผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นงี้ ผมคงต้องออกไปหาออบลูกับเขาด้วยแล้วแหละ เฮ้ยเอาไงดีวะ เราไม่มีเรือ คันนี้ไปได้ปะวะ ยืมก่อนได้ไหม คันแดงดีกว่า คันแดงดีกว่า เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ไปดูคันเล็กๆข้างหน้าด้วยดีกว่า เราไม่มีเรือว่ะ เราต้องเอาเรือคนอื่นไปอ่ะ คันนี้แล้วกัน ไปได้ปะวะ ฮ่า คันนี้ได้ สวยเลย ขอยืมก่อนนะ อยากรู้ว่าออบูอยู่ไหนอ่ะ ขอยืมก่อนนะจ๊ะ ฮึบ ไม่มีเจ้าของใช่ไหม เจ้าของไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย ยืมหน่อยนะ ผมก็ขับวนดูนู่นนี่นั่นอยู่สักพักหนึ่ง แล้วผมก็มาถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันหน่วงแปลกๆวะ ฝั่งนี้ไม่นะ ฝั่ง ฝั่งนี้ลื่นเลย เฮ้ย แต่ฝั่งนี้หน่วงว่ะ หน่วงภาพกระตุกเลย ฉีกขาดเลย อ่า แสดงว่าคนต้องเยอะ เราต้องขับวนไปดูฮะ ไปลองดูก่อน นี่ไงเพื่อนกำลังไปทางนั้นพอดีเหมือนกันเลย อ่า ไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วย ไปไหนไปกันไปไหนไปกัน ใช่ปะ ข้างหน้านี่ปะ ใช่เลย ข้างหน้านี้เลย เอาละจ้า เอาละจ้า มาแล้ว มาแล้ว มา ฮึบ โอ้ย เออ โอ้ย ดิ้น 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 ไม่เอา ไม่ดิ้น ไม่เอา ไม่ดิ้น ไม่เอา ไม่เอา สู้ สู้เหรอ เออ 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 ไม่เอา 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 เอ้ย เอ้ย ไม่เอา ไม่ดิ้น ไม่ดิ้น เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เอ้ย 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 ผมว่าแตก โอ้ หลังจากนั้นผมก็ได้ตกปลาที่ออบลูยาวๆเลยนะ ตกไปเรื่อยๆนะฮะ ตกไม่หยุดเลยฮะ ตกไปจนกว่ามันจะรู้สึกว่า มันเริ่มเก็บ ปลาเริ่มเต็มพื้นที่แล้วฮะ พอปลาเริ่มเต็มผมก็เลยคิดว่า ถึงเวลาที่จะต้องเอาไปขายแล้วแหละ ถ้าไม่ขายคงลำบากแน่ เพราะว่ามันก็จะเสียดายไปเรื่อยๆ เพราะว่า พอเราตกได้ปลาดีๆมาใช่ไหมปลาดีๆมันเต็มตัวแล้วอ่ะ มันก็จะไม่ได้ปลาตัวนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะเราไม่ได้มีเรือเป็นของตัวเอง ไม่มีเรือโลเป็นของตัวเองด้วยอะไรด้วยนะ ผมรู้สึกว่าเสียดายแย่เลย ถ้าเราไม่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 เอาไปขายก่อนแล้วเรามา มาตกใหม่อะไรอย่างเงี้ย หลังจากขึ้นฝั่งมาผมก็ได้ขอติดรถพี่เขาไปขายปลาด้วยนะฮะ เพราะผมไม่ทราบว่า ปลามันขายได้ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยฮะ เพราะพี่เขาบอกว่ามันมีที่ขายปลาอยู่ทั้งหมดสองจุดเนาะ ก็เลยขอติดรถพี่เขาไปด้วยนะครับ เอาละถึงแล้ว ขายปลากัน ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ผมว่าผมจะเก็บปลาม่วงไว้นะฮะ เพราะว่าปลาม่วงมันเอาไว้ทำยาพิษ มันได้มูลค่าเพิ่มมาอีกนะฮะ พันหก หมื่นพัน อุ้ย อุ้ย สองพัน อุ้ย เก้าพัน โอ้โห รวยรวยรวย นี่อีก รวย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  ถึงแล้วถึงแล้ว มา ขายข้างในเหรอพี่ อ่าฮะ ดูซิขายได้อีกเท่าไหร่ โอ้พันห้าสามพันหมื่นห้า ห้าพัน โอ้ยสามหมื่นห้าสามหมื่นสองโอ้โหรวยรวยรวยโอ้แสนหมื่น แสนหมื่น รวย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 ได้อาชีพแล้วได้อาชีพแล้ว อ่าหลังจากเสร็จผมก็กลับมาที่ตลาดคาสิโนนะฮะ ก็เห็นเขาเล่นล่าค่าหัวกันผมก็เลย เล่นด้วยดีกว่า ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นผมก็เลยฝากเงินเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันปล้นได้ในกิจกรรมอะไรขึ้นมา ผมก็จะได้ไม่ต้องเสียดายเงินหนึ่งแสนบาทไงฮะ โอเค ประมาณนี้ ของวันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อดีกว่า วันนี้คือ ผมเนี่ยอยากจะขอโทษทุกคนจริงๆฮะที่ footage มันไม่ดีอย่างที่ คาดหวังกันไว้นะฮะ แต่ว่าผมมั่นใจว่าในคลิปหน้าผมจะตอนนี้คือเป็นช่วงทดลองเนาะคือผมได้แน่ๆแล้วโปรแกรมทำเสียงที่ดี โปรแกรมตัดต่อที่ดี เหลือแต่โปรแกรมอัดภาพที่ดี ตอนนี้คือผมมั่นใจว่าโปรแกรมอัดภาพที่ดีคือโปรแกรมก่อนหน้านี้แน่นอน ผมก็กะว่าจะกลับมาใช้โปรแกรมก่อนหน้านี้ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการทำวิดีโอออกมาที่เป็นคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ พลาดการรับชมคลิปที่ ตั้งใจมีคุณภาพออกมาอย่างดีแน่นอนครับ หลังจากนี้นะฮะ จะไม่มีการมีปัญหาในเรื่องของเสียง หรือ เอ่อภาพหรืออะไรต่างๆ ที่จะเป็นปัญหาในอนาคต ผมมั่นใจว่าผมสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ และหลังจากนี้จะมีการ stream เอ่อเกี่ยวกับเกม จี ที เอ วี Fivem ที่ ค่ายดำหรือว่า YouTube ของเรานะฮะ ก็ไอ้ค่ายแดงหรือว่า YouTube ของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามตอนที่ผมเข้ามา stream ด้วยนะครับ ผมก็ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย